Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม ODIN Valhalla กันนะท่านผู้ชมนะหรือว่าเกม ODIN Valhalla Rising นั่นเอง ตอนนี้เขาเปิด store ไทยไปที่เรียบร้อยนะ หลังจากที่เปิดให้เล่นในส่วนของเซิร์ฟเกาหลีมานานนะครับ เป็นเกมแนว MMORPG มาในธีมรูปแบบของ แนวแอสการ์ดนะท่านผู้ชมนะ หรือว่าแนวตำนานนอร์สอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมเกมนี้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ สามารถที่จะปรับมุมมองกล้องได้นะ มีเล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC แล้วก็ในส่วนของมือถือนะครับ iOS Android นะท่านผู้ชมนะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะเอาล่ะคนดูนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันเลยนะท่านผู้ชมนะ ลิงก์โหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมแปะไว้ให้นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เปิด store ไทยเซิร์ฟไทยที่เรียบร้อยเนาะเรากด quest ได้เลย yeah come on boy
You look much better now.
ไปคนดู
Something about the outpost is just behind me.
ตาม quest ก่อนละกัน ไปฮะ มันจะมีหลายสายได้เล่นนะสาย นักดาบ นักธนูเวทนะครับ priest นะท่านผู้ชมนะเกมนี้นะครับ รูปแบบก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ตัวเกมเนาะ ถือว่าสนุกอยู่นะ คนดูสำหรับใครที่กำลังหาเกมเล่นนะครับ ผมแนะนำเลยนะเกม นี้
If it weren't for you, well, I'm in your debt.
ใช้ได้ ใช้ได้คนดูมีภาษาไทยด้วยนะครับ มาเปิดของดูก่อนติดตั้ง ทรัพยากรใส่พวกชงพวกชุดอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะโอเค very good ไปกันต่อคนดู
Would you look at that? Well, Roskva should be back at the outpost by now.
ไปฮะทีนี้ กดไปที่ quest นะครับ quest จะอยู่มุมบนซ้ายมือนะเราปรับมุมมองได้นะ กดปุ่มตัว C นะถ้าเล่นบนคอมนะครับ
Ah, you're back. So you are that. If you go just down the hill, you'll see the rescued soldier.
very good โอเค ไปต่อครับ เป็นแนวแบบว่าเก็บวิวนะท่านผู้ชมนะ เกมนี้ฉันเป็นเสือ and the baby tree เฮ้ย มาชุบใครวะ ในช่วงแรกก็จะเป็นแบบว่าทำ quest อะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะ <coughs> เฮ้ย very good boy <coughs> โอเค รับรางวัลครับสวยไป
Huh? Please,
คุย quest ต่อละกันระวังนะ
be careful.
โอเค กำจัดผู้โจมตีแห่งบอย ผู้จู่โจม ผู้จู่โจม นี่นะเป็นไงล่ะโหโคตรโหดคนดู นักดาบสายตึงเนี่ยแค่นั้นแหละ สับสับ สวย เอาดิ อื้อ ดาบโล่เฮ้ย ดาบโล่ชิวๆเว้ย เอาดิ yes เลยมาดิครับน้อง ย่า บากะ อื้อ อื้อย่า ย่า มาดิ อื้อ โหดจัดคนดูนี่แน่ เอาดิ เอาดิ สวย สับหนึ่งสับสอง สับหนึ่งสับสองเรียบร้อยฮะ โอ้โหโคตรตึงคนดู เอาดิ อื้ออื้อ มันให้ อ๋อให้ตีกี่ตัวโอเครับรางวัลได้แล้วคนดูตอน นี้
Alas, that was fast. Could you be the warrior from the Oracle?
ไป ไปไหนต่อไปรอ คอสควานะ ลอสควา skill นี่มันก็จะมีบอกให้เลยนะ1 2 3 4 5พวกเนี้ย F1 F2 F3 อะไรพวกนี้นะครับมีบอกหมดเลยนะ <coughs> เอาว่ะเอาว่ะโคตรชิลโคตรชิล
Are you all right?
โอเค very good
You're amazing. This way.
ไปฮะ
I hope you know how to ride a horse. Don't worry, this one's really tame.
โอเค
Manaheim. That's the name of the walled city over there.
มานาฮาม
All-Father Odin himself has granted this abode to us humans.
วาฮาร่าไล ซิ่ง นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยแล้วนะฮะท่านผู้ชม
Wandering adventurers, tough warriors, alluring merchants, busy blacksmiths. Isn't it great?
เย้ come on เมเป็นไงบ้างล่ะเท่มากเลยใช่ไหมโอเคถูกต้องครับ
Now, here we are.
skip ได้ไหมวะตรงนี้
Welcome to Manaheim.
มานาฮาม สวยมาแล้วครับโอ้โหคนเล่นเยอะอยู่ในเกมนี้คนดูถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ <coughs> ไปครับวิ่ง quest กันต่อ
Over here.
อาจจะมีกระแอมกระแอมหน่อยนะ คนดูขออภัย
Now, we're going to see Commander Ashlad should be at the barracks.
นะครับ ตรงนี้แบบ <coughs> ไม่ค่อยสบายนะฮะ
There's no need to get all tensed.
เฮ้ยใส่ของโอเคติดตั้ง ไปเดิน quest ฮะ แล้วกด C เพื่อแบบปรับมุมมองกล้องได้ด้วยนะท่านผู้ชม ตัวเกมนะฮะ นี่ แล้วก็ปรับมุมมองให้มันสูงขึ้นแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ไปหา Air Charge Air Charge พอซื้อเปิดแบบคนเล่นเยอะอยู่นะนี่คนดู นี่มีขี่ม้ามีอะไรด้วยนะท่านผู้ชมโอ้โหโคตรได้คนดู เอาว่ะตึงจัด
Why is it we still haven't found any clues?
หาเบาะแสไม่ได้เลยสักอย่างเฮ้ย
We're still oblivious about what is happening.
มันเขาเบาะแสใดๆอย่างนั้นเลยเหรอถ้างั้นก็
This is ridiculous. How can we truly call ourselves the Defenders of Manaheim?
พูดได้เลยว่า พวกกลุ่มนักรบตัวจริงที่ปกป้องมานาฮามแล้ว ก็
I'm sorry, sir. We're doing our best to find out more, but
โอเคกูจะกด skip ยังไงนี่ไม่อยาก
the accounts of the witnesses are unreliable.
ดูเลยอันนี้ มันลีลา react อะคนดู
Here's a first-hand witness.
<coughs>
Well done, Roskva.
ตอนนี้ดีมากลอสควา
You are unfamiliar to me.
ข้าไม่เคยเห็นหน้าเจ้ามาก่อนเลยนะ
Really? Your words are hard to believe.
โอ เค let's good boy
Go past the goddess statue at the center. Use the shortcut icons to
ไปรูปปั้นที่ใกล้ๆหมู่บ้านนะฮะ ไปหาแอสตรา ไปเลยจับไปเลยจับ แต่ช่วงนี้จะวิ่ง quest อยู่นะท่านผู้ชมนะ ใช่เนี่ยเป็นเสือ and baby tree นี่มาแล้วนะครับ
I knew you'd be back.
โอเค น่าจะให้เราซื้อของอะไรหรือเปล่า ซื้อยาเหรอใช่ไหม โอ เคซื้อยาเสร็จแล้วนะครับแล้วยังไงต่อ
You can never have enough healing potions. Make sure to keep a good stock of them at all times. Well, just follow the path past the city gate, and you'll
ได้ถุงมือมา ใส่นะครับ ไปหาเอกิต เอกิวเอกิวไม่ใช่เอกิต เกมก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าถามว่ามันสามารถที่จะออกไปเล่นข้างนอกอะไรพวกนี้ได้ไหมเล่นได้นะท่านผู้ชมนะ ค่อนข้างที่จะแบบผจญภัยหน่อยๆนะครับ
Who are you? I'm kind of in a conundrum.
โอเคเอกิว
Do you... Well, since you're here, they're like my own babies.
<coughs> เรียบร้อยคุยกับเอกิวนะครับติดตั้งของ ถุงมือช่าง
Please don't let them suffer.
เรียบร้อย ไปกับจัดแกะนะครับท่านผู้ชมนี่ quest มาแล้ว สวย โอ้ภาพถือว่าใช้ได้อยู่นะคนดูภาพสวยนะเนี่ย ล่าแกะ ต้องกำจัดแกะ5ตัวนะมันจะมีเขียนบอกอยู่ <coughs> โอ้ภาพสวยอยู่ภาพสวยใช้ได้ นี่นะ วิ่งไปวิ่งมาก่อน ครบละคนดูไปแตก quest สวยรับรางวัล ฮะ
You see the bigger ones too? The spotted ones, yes.
มันจะมีระบบเลเวลด้วยนะเกมนี้นะฮะ
They should be around the plains.
ส่ง quest ครับทีนี้
You'll find them easily.
กำจัดแกะลายจุดนี่ไงแกะลายจุด quest ต่อไป แกะลายจุดนะอยู่แถวนี้นะฮะ โอ้โหคนเล่นเยอะนะเนี่ย นี่เอาสิ อย่า บ้ากะ ไหนตรงไหน ฟันครับฟันครับนี่แน่นี่แน่นี่แน่สวยครับพี่ เรียบร้อยเลยครับตุยยี่ไปดีครับมา เรียบร้อย สับสับสับ นี่แน่ ลวงไปดีครับลวงไปดีครับสวย โอเคกดรับ quest ก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะ
I guess that's enough. I've prepared a perfect gift for you.
Perfect City
I'm sure you'll like it. Please.
ไปหา EQ ครับ ไปส่ง quest แล้วตอนนี้ นี่จุดตรงนี้นะครับ AQ
You're back.
ถือว่าใช้ได้นะเกมระบบตัวนี้นะครับ
Now go ahead and equip.
เรากดติ๊กได้นะท่านผู้ชมนะอันนี้ถามว่าเล่นบนมือถือได้ไหมเล่นได้นะครับรหัสเดียวกัน sync กันได้นะ ยานพาหนะนี้ได้มาแล้วคนดูเอาละเว้ยเฮ้ยกูมีมาแล้วเว้ย
Simple, right?
เย้ come on boy
Now.
ไปหา เทียวฟี่ ไป กรุบกรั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 บ เทียวฟี่ ปึ๊บ รับรางวัลก่อนสวย
My dog. Really? You get it for me?
<coughs> ไหนไปตรงไหนต่อ นี่มีม้าแล้วม้าก็ขี่ไวขึ้นอยู่เฮ้ย ทำไมตกลงไปในหลุมร่องอย่างนั้นล่ะ ม้าของเล่นอ๋อมาเก็บม้าของเล่นให้กับ น้องเมื่อกี้นี้นะท่านผู้ชมนะ โอเค very good ไปรับรางวัลฮะ
Yes, that's the one. Oh, you're such.
โอเคนี่อันนี้คือชุดเรานะ เราสามารถที่จะหาของมาใส่ตัวได้นะครับเกมนี้ เป็นแนว MMORPG อย่างที่ผมบอกนะครับ กลับขึ้นไปฮะ
Oh, thank you very.
very good
Listen, you see,
รับของเรียบร้อยแล้วโอเค
you didn't hear it from me. Got it?
นี่ติดตั้งรองเท้านะท่านผู้ชมนะ ไปหาบรูคโอเคบรูคน่าจะอยู่นู่นนะครับ โอ้มีแมมมอสด้วยว่าโหเอาจัดคนดูเฮ้ยตัวเกมใช้ได้อยู่นะเนี่ยคนดู เอาเรื่องจัด มีกาดที่ราบตะวันออก โอเคมาละ
Who might you be?
สวัสดีเพื่อน
What?
โอเครับของเรียบร้อย
Now you need to equip your mount.
<coughs> You to be fun โอเคกดปุ่มยานพาหนะโอเคนี่ของติดตั้งครับสวย very good boy
Now that you've got some reliable wings, it's time to look for promising prey.
ไป ตรงไหนต่อทีนี้
Climb up the ladder. Press the jump button in front of the ladder to hang on.
ไป quest ต่อนะฮะท่านผู้ชม ผมกดปุ่มกระโดดได้ด้วยโอเค ไป น่าจะไปสอนเราแบบเรื่องแบบการแบบลอยตัวนะท่านผู้ชมนะลอยตัวลงนะ โดยการกด space bar อะไรพวกเนี้ย
Well done. You're such a...
เก่งมากเลยเพื่อน
Now it's time for a boar hunt.
กำจัดหมูป่า
Just make sure you don't get impaled by their tusks.
หยอนี่โอ
Trust me, <laughs> it's not fun.
้ ย บินได้ด้วยคนดูเอกิตกำจัดหมูป่าครับไป quest มาแล้ว นี่สับสับ สับสับ หมูป่า7ตัวนะท่านผู้ชมนะตาม quest โอ้ภาพถือว่าสวยนะสวยกว่าเมื่อก่อนมาเลยนะเมื่อก่อนผมก็เล่นบนคอมนะแต่เป็น เวอร์เซิร์ฟเกาหลีมันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรนะท่านผู้ชมนะแต่พอเป็นเซิร์ฟไทยเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเล่นง่ายมากเลยคนดูนะผมพูดเลย ย่อ เอาเซ่ โอ้ตีอึดอยู่นะเนี่ยคนดู อึดอยู่นะเนี่ยบ้ากะ เกือบตัวไม่รอดคนดู ย่อ มาสิเพื่อน เอารางวัลก่อนโอเคสวย
Hey, you're pretty good at this.
ดูคุณจะมี พรสวรรค์มากเลยทีเดียวนะโอเคจัดไปครับพี่ชายในเจล
There should be some... They're bigger with glorious manes. They're...
จัดหมูป่านะครับสวย หมูป่าดินหมูป่าดิน นี่แน่ นี่แน่ ไปฮะ วิ่งครับ เย้ สับสวย มาดิมาดิมาดิ เอาเรื่องจะจัดคนดู สวยฮะ very good มาดิ หมูป่า7ตัว แต่มันตีมันถึกอยู่นะพวกนี้คนดูตีไม่ค่อยเข้านะเนี่ย มาสิ สวยรับ quest ก่อนครับเรียบร้อย
You're fast. Their tusks are hard. You can't miss them. They're so big.
เฮ้ยอะไรบังวะน่ะ หมูป่าเคี้ยวเหล็กไปจัดการหมูป่าเคี้ยวเหล็กก่อนนะครับคนดู กดฮิวยาก่อนโอ้มันโหดว่ะคนดูตีแทบไม่ค่อยเข้าเลยนะต้องแจมกับคนอื่นอย่างเดียวนะเลยอย่างงี้ ต้องแจมกับคนอื่นเอา แจมเอาแจมก็ได้แจมก็ได้มาสิแจมก็ได้ แจมก็ได้ใจกระเดมนี่แน่นี่แน่ สวย ย่า <coughs> สวย
<laughs> There you go.
<coughs> รับ quest มาแล้วนะครับ
That. <laughs> Good, good.
Good boy
These tusks can be.
ไปหาบุ๊กเนี่ยเดี๋ยวผมไปหาบุ๊กก่อนนะครับคนดูนะ เอาเรื่องจ้าเอาเรื่องจ้าโหเกม same same but different no money no honey good boy and the good friend ไปเลยครับสวยครับมาแล้ว
Oh, yes. At any rate, yes, that pesky little.
คุย quest ก่อน โอเคนี่คืออะไรอ๋อย้อนกลับจุดนะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวเกม ODIN Valhalla Rising นะเป็นเกมแนว MMORPG ออนไลน์นะครับก็มีภาษาไทยด้วยนะเกมนี้เปิดเล่นในส่วนของ iOS Android และคอมพิวเตอร์ PC นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมทำสอนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูโกเต้ก็อันตรายอ่ะ